ຄ່ອຍຂຶ້ນເດີ້ ສະບາຍດີ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะ พี่น้องมาค้ามเฮ้ย ไปให้ละบ่าว
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้น้องก้องสิขึ้นมาค้ามเนาะพี่น้อง เอาไปมื้อน้องก้องสิเมือพี่น้องเอ้ย
เออ
มื้อนี้หั้นน้องก้องสิกลับบ้านแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลย อ่าสิให้เพิ่นขึ้นมะขาม เอาเมือฝากน้าบ่าวนำอยู่บ้านหนองแสงลาว น้อยๆสิเมือส่งเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิมาถ่ายคลิปนี้เด้อว่าน้องก้องเป็นไผมาจากไสเนาะพี่น้อง เห็นพี่น้องถามหลายหลายเนาะ เลยมาเฮ็ดคลิปซะ เพิ่นว่าเฮ็ดคลิปบอกแหน่บอกแหน่เพิ่นว่า บ่พอพอแล้วบ่ ย้านกินบ่เบิด เอาไปหลายๆโลดก็ได้ซั้น เอามาโลด
ว่าจะได้ยังอย่าไปหาบ่าวเชียงลาวเนี่ย
เอาไปให้น้าบ่าวนำ มะขามกกนี่มันก็หวานหวานเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็บ่หวานปานใดดอก นวลมันบ่มี
มันคือบ่ตกว่ะ
เป็นมะขามแบบแห้งๆเนาะ นี่เดี๋ยวสิให้เบิ่ง นี่
แล้วยามเช้ามันก็แน่นี่แหละ
เบิ่งติเนื้อมันพี่น้อง แห้ง แห้งแห้ง
โอ้ย
จักมันเป็นหยัง
เช้ายามเช้ามึง
ข้างหลังแม่นเราปรับที่นาเนาะพี่น้อง เกษตรเพาะบ่เพียง <laughs> เกษตรพอเพียง นี่ เบิดเงินไปสามหมื่นผู้ค่าจ้างเนาะ
งามเขาแฮะ
ไปเบิ่งในคลิปเอื้อยหรือว่าคลิปน้อยๆก็ได้เนาะ เพิ่นถ่ายไว้อยู่ บ่าวสุกบ่ได้ถ่ายโปรเจกต์นี้เนาะ เดี๋ยวสิถ่ายข้างบ้านให้เบิ่งนำ แล้วก็โปรเจกต์ของบ่าวสุกแม่นเฮ็ดแท็งก์น้ำ <laughs> ก็โปรเจกต์นำกันนี่แหละพี่น้อง ออกเงินกันเนาะ บ่าวสุกออกเงินซื้อแท็งก์น้ำกับเฮ็ดแท็งก์น้ำ เบิดไปสามหมื่นพู้นเนาะ บ่าวสุกออกซื้อ ซื้ออันนี้ ซื้อแท็งก์น้ำตัวนั้นหมื่นหนึ่ง แล้วก็เครื่องกรองน้ำกินเนาะ หมื่นหนึ่ง หมื่นปลาย ก็ของอิหยังแหละ แล้วก็ซื้ออันนี้อีกประมาณห้าหกพัน เดี๋ยวอีพ่อเลาสิเฮ็ด เลาเอามาจอดจั่งซี้ก่อนพี่น้อง เอาเหล็กมาจอดมาเชื่อมก่อนเนาะ มาเชื่อมให้มันเข้ากันแล้วก็สิเอาไป อ่า ไปวางแล้วก็เทปูนเนาะพี่น้อง สำหรับบ่อนที่สิวางก็น่าจะแจ แจรั้วบ่อนนั้นเนาะ บ่อนหั้นละมั้ง หรือว่าบ่อนนี้ เดี๋ยวเลือกเอาเนาะพี่น้องว่ามันสิเหมาะสมบ่อนใด บ่อนวางแบบว่ามันต้องวางถาวรเดะ มันย้ายบ่ได้เดะบัดนั้น มันต้องหาบ่อนดีดีแบบบ่อนบ่ คับแคบ
สองแสน
แท็งก์น้ำหนึ่งพันห้าร้อยลิตร
มึงว่ากู
มากูนี่สิเฮ็ดสู่
เอาให้ทุกเส้นจ้ะ สองแสน
ซื้อกระต่ายมาสองแสนว่าสิมาเฮ็ดคลิป
ไผส่องมีคนติดตามหลายแห่งสิ มันสิคุ้มอยู่มันสิขาดทุน
<laughs>
คุ้มมากอะไรกินเนี่ยนะ
เฮ็ดก็เฮ็ดอะ
มันบ่เคยกินจะเสียจังได
สิย่อขึ้นมาบ่ฮะ
โอ้
เป็นกระต่ายที่มันตายแล้วเด้อ
นี่พี่น้องกระต่าย
ขออภัยสำหรับคนเลี้ยงกระต่ายเด้อพี่น้องเด้อ
เนาะ อันนี้เป็นกระต่ายธรรมชาติเด้อพี่น้องบ่แม่นกระต่ายเลี้ยงเนาะถ้ากระต่ายเลี้ยงมันสิเป็นตาฮักเป็นตาฮัก
เหมือนกระต่าย
บ่
อันนี้
เลี้ยงคือกันบ่จ้ะ
โอ้ยกระต่ายเลี้ยงจะได้นี่ ท่านกระต่ายเลี้ยงมันสิโตอ้วนๆพี่ๆอีนี่
อย่ามาเบิ่งมันสิอันนี้ มันสิผิดกฎ YouTube
บ่ผิดบ่
อืม เขาใส่ให้เอา
เออเขามันถืออันนั้นมันถือ ถือหยังวะเขากลางอีหยังแหละ
เขาเอามาขายอยู่ตลาดพี่น้อง เอื้อยก็เลยซื้อมาเอื้อยไปตลาด
บ้านเฮานี่
บ่น่ะ
ตลาดวันศุกร์นะ
ตลาดคำแปงโหมื้อนี้วันพฤหัส ตลาดคำแปงหันสิมีของแปลกๆหลาย เออ
เข้าใจหน่อย
เฮ้ยเอาบ่ลูกเอาบ่ลูก
กระต่ายพี่น้องเอ้ย เคยกินแต่ตอนยังน้อยน้อยพู้น ตอนแต่กี้อีพ่อเฒ่าเลา พ่อของปีใหม่เลาไล่มันถูกแห้วเนาะ ก็บ่ได้กินอีกเลยหลังจากกินตอนนั้น บ่พอพอแล้วบ่ก้อง โดดลงมาโลดบัดนี้
กินก่อนก็ได้ใช่ปะ
<laughs>
โอ้ทำไหนมันลาย
มาลงมาเก็บลงมาเก็บ พอดีสิบอกพี่น้องเด้อนี่ว่าเป็นไผเป็นไผมาจากไส หากระต่ายมาใส่ หาสองอย่าง บ่แม่นเขาเลี้ยงดอกแม่
โอ้
พวกนี้เถียงกันพี่น้องเอ้ย
อี อีพอเป็นยังอยู่โดงผมโตเขาเชื่อยัง
เออ
โอ้
เอาไปไว้เอาไปไว้เอาไปไว้
เนี่ยน้องก้องมาภาษาไทยง่ายเนี่ยว่าภาษาไทยง่ายของน้อยๆฟังเนี่ยว่ากระกระต่ายมันเป็นกระต่ายเลี้ยงนี่เนาะ
เป็นสีขาว มันกระต่ายเลี้ยงข้างกระต่ายเลี้ยงจับตัวมันมันก็บวบมันก็อยากน่วมน่วม
เออ
แบบง่ายว่าง่ายขั้นสัตว์เลี้ยง จับเบิ่งกระหูมันนุ่มน่วม
เอออันนี้แข้งก็โทษอยู่
ไอ้นายว่ากับแจโด
กระดูกก็แข็ง
แน่น่ะดิ
คุณ
เก็บบักขามพี่น้องบัดนี้
เก็บคำกันเด้อ บักข้าวขอฉันได้บ่แบบว่า
ทำได้ก็คือกันหั้นแหละคันขอนมันนั่น
บ่ได้ยามเช้านี้น้ำหมอกลงน้ำหมอกลงแล้วมันก็เฮ็ดให้มันขอนขอนมันนี่เหนียว
โอ้ แม่นเนาะ
บ่สั่นเบิ่งเลยอ้าย มาข้ามอยู่นะ มาหาสั่นเบิ่ง บ่โตไปสั่นยามเพลเพิ่นแน่
เออ
เข้ามาสิล่ะ สิถ่ายไปเลยนะ
มา เอ้า ก็มาบอก เอฟ ซี ว่าเจ้าเป็นไผมาจากไสหั้นเด้เพิ่นถาม อ่าบัดนี้เราก็สิมาบอก เอฟ ซี เด้อเนาะพี่น้องเห็นบ่าวสุกลงคลิปหลายคลิปเนาะเพิ่นก็เลยว่าเออน้องก้องเป็นไผเป็นไผบางคนเพิ่นก็รู้แล้วเนาะว่าน้องก้องเป็นไผมาแต่ไสเนาะบางคนก็บ่ทันได้รู้พี่น้อง ก็ให้น้องก้องเว้าเองเนาะ น้องก้องเป็นไผเป็นไผมาแต่ไส
อืม สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เออ
ชื่อน้องก้องเนาะ บ้านคำไฮเมืองคงเซโดนแขวงสาละวัน
แต่จะจั่งได้มาอยู่นี่
มานำอ้ายน้อย
เออมานำอ้ายน้อยเนาะ
โดย
เจ้าหั้นอยู่วัดป่าแม่นบ่
โดย
น้องก้องหั้นเลาอยู่วัดพี่น้องเลาอยู่วัดป่าวัดป่าบ้านคำไฮแล้วก็น้องน้อยน้อยหั้นก็ไปเล่นนำครูบาเนาะ แบบว่าน้องก้องอันสิว่าได้ก็เป็นสังกะลีซะพี่น้องเอ้ยเป็นเด็กวัดหรือว่าเด็กวัดนั่นเองเนาะคันว่าภาษาไทยเว้าก็เด้ เป็นสังกะลีอยู่วัดแล้วก็น้อยน้อยก็ เอามาเล่นนำหรือว่าอยากมาเล่นนำหรือว่าจั่งใดก็สิเอาไปอันนี้กัน แบบว่า
อ้ายน้อยได้ชวนมาหลิ้นก็เลยมา
โอ้อ้ายน้อยชวนมาเล่นก็เลยมาเล่นนำ
โดย
อีปานสิตกนะฮะเบิ่งอีปานนะหั้น อีน้อย อีปานสิออกประตูแล้วฮะ น้องก้องมาเล่นนำบาดน้อยน้อยก็พามาเล่นนำหั้นแหละก็เลยเออบ่าวสุกก็เลยชวนไป เฮ็ดเวียก <laughs> น้องก้องก็ดู๋ดู๋พี่น้องเอ้ยก็เออ เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าโอ้น้องก้องคือมาดู๋แท้นั่นจั่งซี้จั่งซั้นจักความเนาะบ่าวสุกก็เลยสิมาบอกให้แหละพี่น้องน้องก้องหั้นเพิ่นอยู่วัดป่าเพิ่นก็มาเล่น นำน้องน้อยน้อยเนาะเพิ่นก็มานอนอยู่บ้านหลายคืนเติบเป็นอาทิตย์แล้วบ่
สิบ สิบสองมื้อ
สิบสอง
สิบสาม สิบสามกว่ามื้อนี่
เกือบสิสองอาทิตย์แล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นมา มาเล่นเนาะก็มานั่นมานี่หลายหลายอย่างเนาะมาฝึกงานก็ว่าได้ เอฟ ซี ก็ถามว่าเออน้องก้องมีช่องบ่น้องก้องบ่มีช่องเป็นของตัวเองเนาะมีแต่ช่องอันนั้น
ช่องสังกะลี
เออช่องอยู่วัดเนาะ
โดย
ช่องเป็นทีมงานอยู่วัดชื่อว่าจั่งใด
สังกะลี Channel
สังกะลี Channel เนาะพี่น้องเพิ่นอันนี้นะก็ฝากไปติดตามน้องก้องแหน่เด้อแต่ว่าบ่แม่นช่องของเพิ่นเองดอกช่องอันนั้น
ช่องสังกะลีรวมเบิดทั้งสี่คนสามสี่คน
เออ แบบว่าเป็นช่องอยู่วัดหั้นนะไผมาเป็นสังกะลีก็ เข้ามาเป็นทีมงานจั่งซี้เนาะ
โดย
คันไผออกจากอันนี้ เจ้ามีอ้ายน้องอยู่บ่
มี
อ้ายน้องจักคน จะเป็นลูกพี่ผู้ที่เท่าใด
เป็นลูกที่สอง เอื้อยผู้หนึ่ง น้องผู้หนึ่ง
เออมีเอื้อยอีกผู้หนึ่งบ่
โดย
เอื้อยเจ้าจักปี
เอื้อยสิบเจ็ดหรือสิบแปดนี่แหละ
เอื้อยเจ้าสิบเจ็ดปีหนึ่ง
โดย
แสดงว่าพ่อแม่เจ้ายังหนุ่มอยู่เลยเนาะ จักปีล่ะ
โดย พ่อแม่บ่
อืม
พ่อประมาณสามสิบหกหรือสามสิบเจ็ดนี่แหละ
โอ้
แม่ก็สามสิบสี่หรือสามสิบห้า
อืม เลาให้เจ้ามาอยู่วัด
โดย
เลาเฮ็ดเวียกหยังพ่อกับแม่เจ้า
กนมัน
โอ้ เฮ็ดมัน นาก็เฮ็ดบ่
เฮ็ด
เฮ็ดนาคือกัน โอ้ เฮ็ดนาเฮ็ดมัน โอ้ นี่ดอก มีเวียกเฮ็ดอยู่ดอก ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง ก็สิบ่หลาย ก็อิหยังอีกน้อเพิ่นถาม น้องก้องมาไปอยู่จั่งใดมาจั่งใดมาอธิบายให้ฟังแหน่เด้อ เพิ่น เอฟ ซี ถาม อิหยังอีกน้อคำถาม น่าจะเบิดแต่เท่านี้ล่ะมั้ง น้องก้องมาแต่ไส มารู้จักได้จั่งใดคือมาอยู่บ้าน เพิ่นว่า อ่า อิหยังบางคนก็ว่า <laughs> เออ รับน้องก้องเป็นทีมงานแหน่เด้อ ลางคนก็ว่าน้องก้องมาฝึกงานบ่ ก็น่าจะแม่นเนาะ น้องก้องก็น่าจะมาฝึกงานแบบว่า เออ วิธีถ่ายคลิปถ่ายนั่นถ่ายนี่ ถ่ายเป็นอยู่บ่
เป็นอยู่ก็พอได้อยู่
น้องก้องก็อ่านหนังสือบ่ได้เบิดติบ่ ได้เบิดอยู่บ่
คัน
เรียนจบ ป.ใด
เรียนจบ ม. หนึ่ง
เรียนจบ ม. หนึ่ง อ่าน อ่านหนังสือลาวนี่ได้เบิดติบ่เนาะ
ได้ แต่ว่าคัน
หนังสือไทยนี่
หนังสือไทยก็
ท่องเอา
ก็ได้แหน่บ่ได้นำ
โอ้ ได้แน่ คัน เอฟ ซี ฝั่งไทยก็คันแชตมาหาน้องก้องก็เว้าเสียงเอาก็ได้เนาะ มันจั่งง่าย หรือว่าโทรเอาโลด <laughs> ก็มี เอฟ ซี ฝั่งไทยแชตมาอยู่บ่
มีอยู่
หลายบ่
เอฟ ซี กับพ่อสองสามคน
อืม ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็น้องอันนี้เฮ็ดอันนี้ บ่คันอันนี้คันเลามา มาอยู่นำ มาอยู่นำเลยมาฝึกงานก็สิ อันนี้อยู่ดอกพี่น้อง ก็สิช่วยอิหยังอยู่ดอก ลางคนก็ว่าช่วยน้องก้องแหน่เด้อ อิหยังให้เงินใช้เฮ็ดช่องอิหยังให้แหน่ น้องก้องก็มีช่องเป็น อ่า ช่องของวัดเนาะ เป็นอยู่ในช่องของวัด ในการดูแล บัดใหญ่ไปสิยังอยู่วัดอยู่บ่ หรือว่าสิอยู่
บ่รู้คือกัน
เพราะว่าเลามาเป็นสังกะรีอยู่วัด อยู่ได้จักปีล่ะ เป็นปีแล้วบ่
ยังประมาณห้าเดือนหรือหกเดือนนี่แหละ
อืม พ่อมาฝากกับครูบา
ว่าง่ายคือมาแต่มิดหั้น อ้าย อ้ายน้อยไปบวชอยู่บ้าน
เออ
บวชอยู่บ้านก็สึก อ้ายน้อยสึกแล้วก็เลย มื้อนั้นเป็นมื้อตักบาตร ตักบาตรก็เลยไปตักบาตรแล้ว
อ๋อ
นี่ก็พาอ้ายน้อยไปเล่นนำผู้สาวแถวบ้านเถิน
อืม
เล่นนำผู้สาวแล้วก็เลยมาแต่หั้นก็เลยอยู่เลยจนฮอดมื้อนี้
โอ้ อยู่แต่ตอนน้อยน้อยไปบวชพู้นเนาะ
โดย
ก็เลยรู้จักกันมาเลยกับน้อยน้อยเนาะ ก็มา มาบ้านก็น้อยน้อยก็บ่ค่อยได้ไปถ่ายคลิปดอก มีแต่บ่าวสุกไปถ่ายคลิปเนาะ ก็เลยเอาน้องก้องไปนำ
โดย
ก็เลย <laughs> ก็เลยส่ำมาช่วยงานบ่าวสุกส่ำอะเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ย เออก็สิมีประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ น้องก้องเพิ่นก็สิเมือมื้อนี้เนาะพี่น้องก็สิว่ามาถ่ายคลิป ก็สิโดนๆจั่งสิถ่ายคลิปดอกให้ เอฟ ซี เพิ่นอันนี้ก่อนเนาะ เพราะว่าคันอันนี้เราบอกไว้เพิ่นก็สิรู้จักไว้หั้นนะให้เพิ่นสงสัยก่อนเนาะ <laughs> ว่าน้องก้องเป็นไผเป็นไผก็สิมีประมาณนี้เนาะมื้อนี้น้องก้องก็สิเมือวัดคืนแล้วเนาะโดนโดนบ่สิมาอีก
ประมาณช่วงดำนานี่แหละ
โอ้ดำนาบ่
ช่วงดำนาก็สิมาดำนาเลย
อืม
อ่าดำนาช่วย
เออมาโลดแหล้ว <laughs> ไปพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สิเบิดเพียงส่ำนี้เนาะก็มาบอกพี่น้องซื่อๆเนาะเอ็นพี่น้องเพิ่นคอมเมนต์ถามบ่าวสุกนี่แหละก็เลยมาเฮ็ดคลิปตอบเนาะพี่น้องแล้วก็เจอกันคลิปหน้าเด้อน้องก้องเพิ่นสิเมือแล้วเด้อบัดนี้พี่น้อง
โดย พ้อกันคลิปหน้าเด้อ
บ่ บ่มีคนพาข้อยไปถ่ายคลิปแล้วบัดนี้ <laughs> เจอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย
บ๊ายบาย